วันนี้พบกับซีดานยอดนิยมนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับเหลือ 3 คันสุดท้ายนี้เท่านั้นนะครับราคาประหยัด 399,000 บาท สวยแค่ไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกหนึ่งคลิปนะครับที่ต้องบอกว่าพิเศษเพราะว่าผมรีวิวทีละ3คันเลยนะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผมว่าวันนี้นะครับพามาชมรถ เป็นรถซีดานขนาดกลางเนาะต้องบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับที่อยู่ด้านหลังเป็น ALTIS นะครับผมตัวนี้เป็นโมเดลปี 2014 แล้วนะครับผมก็คือตัว Minor Change ต่อมาจากตัวรุ่นก่อนนะฮะที่หลายๆคนก็เคยใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ก็เปิดตัวไปสักพักหนึ่งแล้วเห็นในท้องถนนพอสมควรแล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับเป็นตัวขนาดกลางก็ต้องมีความใหญ่กว้างและก็การเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผม ไปดูรถแต่ละคันกันนะครับ ผมพามาดูวันนี้ผมรีวิวทีละ3คันนี้ก็คือเป็นรุ่นเดียวกันราคาเท่ากันผมบอกไปแล้วนะ 399,000 บาทช่วงนี้ผมจะย้ำราคาบ่อยเพราะมันถูกนะฮะมันถูกจริงๆ 399,000 บาทราคาพอๆกับรถเก๋งเล็กเลยนะครับเปิดตัวป้ายแดง 829,000 บาทนะสำหรับตัวนี้เป็นตัว 1.6G เป็นรุ่นท็อปของเครื่อง 1,600 เอาง่ายๆนะครับเพราะมันจะมีตัว E กับตัว G นะครับและหนึ่งในนี้นะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นตัวที่เขาต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษที่ Toyota นะครับทำเป็นตัวติดแก๊สนะครับเป็นตัวแก๊ส NGV โรงงานนะครับผมตัวนี้คือจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้นะครับมีคันกลางนี่แหละครับแต่ผมขายเท่ากันหมดเลยเพราะคันนี้พิเศษก็คือไมล์น้อยนะครับไมล์ 50,000 โลเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละคันนะครับว่า แต่ละคันเนี่ยนะครับมีความแตกต่างหรือว่าคันไหนที่เหมาะสมที่คุณเลือกเพราะว่ามันมีแค่3คันอยากให้เลือกก่อนนะครับบอกไปแล้วนะครับ 399,000 บาทย้ำราคากันอีกทีนึงนะครับฟรีดาวจัดเต็มได้อย่างแน่นอนนะครับพามาดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปอย่างที่บอกครับในเรื่องของล้อแม็กก็จะเป็นอลลอยตัวนี้ขอบ16 สวยงามทีเดียวนะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อน ตัว G ถ้าเป็นตัว G ของ 1.6 นะครับจะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับแต่ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะโคมไฟเขาใหญ่มากนะครับแต่ในเรื่องของอย่างอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะครับแผงประตูที่เป็น ทูโทนแบบนี้นะครับผมเป็นสีครีมนะครับตัดกับสีดำตรงนี้ก็สวยงามนะครับผมแต่นะครับแต่นิดนึงผม งงกับวิศวกรโตโยต้า <laughs> เอาปุ่มตัวนี้มาซ่อนไว้ตรงนี้ <laughs> คือบางทีมันก็หลบๆนิดนึงนะฮะแต่ถ้าขยับมาหรือว่าเอามาไว้ตรงคอนโซลแผงตัวนี้ก็น่าจะสะดวกกว่าแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานนะครับเพราะว่า ก็อยู่ในตำแหน่งใกล้ใกล้มือเปิด ปุ่มกดกระจกตรงนี้นะครับผมถือว่าโอเคอ่ะมาดูในเรื่องของภายในนะครับ3คันนี้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะให้ดูทีละคันนะครับว่ามีความพิเศษแตกต่างอะไรยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของภายในนะครับเบาะแน่นอนนะฮะตัวนี้ตัว G จะได้เบาะหนังอยู่แล้วนะครับผมเบาะหนังสีครีมนะฮะแล้วก็ตรง คอนโซลกลางนะครับผมจะมีช่องใส่แก้วซึ่งใหญ่มากตัวนี้ใส่แก้วเยติได้เลยนะครับผมลองแล้ว เพราะช่วงนี้ผมมองว่าเวลาเราเดินทางไกลผมว่าขาดไม่ได้ก็คือแก้วน้ำที่เป็นแก้วเก็บความเย็นแบบนี้แหละนะครับแก้วเกียร์ติดอย่างนั้นบางรุ่นมันใส่ไม่ได้ไงแต่ตัวนี้ใส่ได้นะฮะโอเคในเรื่องของเห็นไหมครับคอนโซลด้านตรงกลางเห็นไหมครับจะเรียบง่ายเรียบหรูต้องบอกงี้เพราะเขาตัดลายไม้มาให้ด้วยนะครับคอนโซลตรงกลางก็จะมีสีเดียวกันกับเบาะเห็นไหมฮะสวยงามเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นเกรด G เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวมีแอร์แบ็กคู่ให้ด้วยนะครับผมในเรื่องของ multifunction พวงมาลัยก็มีให้นะครับผมปรับเครื่องเสียงได้เลยนะครับ โอเคสังเกตไหมครับทรงของพวงมาลัยของ Altis จะค่อนข้างสปอร์ตนะครับ แล้วสั้นด้วยนะครับเห็นไหมครับสั้นเพราะว่า ห่างจากคอพวงมาลัยมานิดเดียวซึ่งทำให้มันมีความรู้สึกว่าตรงขาเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับเวลาเราขึ้นลงมันจะสะดวกกว่านะฮะ โอเคนะฮะ ในเรื่องของ ห้องโดยสารไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับเครื่องยนต์กันนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ 1.6 เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี 122 แรงม้าดังนั้นนะครับก็เอาง่ายว่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้า 1.8 ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็อัตราการสิ้นเปลือง ก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ได้กลับมาก็คือในเรื่องของความแรงความขับคล่องตัวทางไกลแต่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราเร่งก็ไม่น้อยนะฮะอัตราเร่งก็พอสมควรนะครับเพราะอย่างที่บอกครับ122แรงม้าก็พอสมควรอยู่นะครับเป็นเครื่องยนต์ VVTi Dual นะครับ สวยงามครับห้องเครื่องนะครับเดิมฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มีตาปั๊มโตโยต้านะครับตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะครับสติกเกอร์มอก.ต่างๆที่ฝากระโปรงแล้วก็ในเรื่องของแผ่นกันความร้อน หัวน็อตนะครับคันนี้มีเก็บงานมาบ้างนะครับก็อย่างที่บอกครับรถหลายปีแล้วอาจจะมีเคลมประกันมาบ้างแต่อย่างที่บอกฝากระโปรงเดิมนะครับบางเดิมสวยงามครับตัวนี้คันแรกผ่านไปนะครับลืมบอกคันนี้ไมล์ 110,000 กิโลเมตรนะครับ 110,000 ประมาณ 116,000 กิโลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้ไมล์ 110,000 อย่างที่บอกครับราคาเท่ากัน399 เท่ากันทุกคันเลย อย่างที่บอกไปแล้วคันนี้นะฮะเป็นในส่วนของ CNG นะครับผมเป็น CNG โรงงาน คันนี้พิเศษก็คือไมล์น้อยน้อยขนาดไหนนะครับ 57,000 โลเดี๋ยวผมพาไปดูภายในภายนอกก็เหมือนกันกับตัวนี้นะครับที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับโคมไฟหน้าโอ้ตัวนี้ กระจังหน้าโคมไฟหน้าสม 50,000 โลจริงใสมากใสมากเลยนะครับผมดูสวยงามกระจังหน้าทรงคล้ายๆว่า คือยิงยาวโครเมียมมาจากตรงนี้จนถึงฝั่งนู้นเลยสวยๆตัวนี้นะครับอ่ะมาดูภายในกันหน่อยนะครับคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะนี่ไม่ 57,000 โลจริงไหมเดี๋ยวผม ขึ้นสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ คันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ ไมล์น้อย 57,829 กิโลเมตรนะครับผมเป็นพลังงานทางเลือก2ระบบนะครับแต่เป็นแก๊สโรงงานนะอย่างที่บอกใช้ได้2ระบบดังนั้นคุณเลือกใช้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเนื่องจากว่ามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับความปลอดภัยหรือว่ามาตรฐานการติดตั้งก็ เป็นมาตรฐานของ Toyota อยู่แล้วนะครับโอเคคอนโซลภายในเรียบร้อยเพราะว่าคันนี้ไม่ 50,000 กิโลสวยงามนะครับ อ่ะ มาผ่านไปคันนี้เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายกันนะครับคันสุดท้ายก็ต้องบอกว่า แต่ละคันมีความพิเศษต่างกันนะครับคันนั้นไมล์110,000 กิโลคันนี้ไมล์50,000 กิโลสุดท้ายมาดูคันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 104,000 กิโลนะครับแล้วคันนี้ผมเปลี่ยนจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนจอเครื่องเล่นมาให้ก็อย่างที่บอกครับทั้ง3คันนี้ผมขายเหมาไปเลย399มี3คันสุดท้ายนี้เท่านั้นใครที่ทันนะฮะคันที่หาอยู่รอบก่อนผมบอกงี้เลยผมรอบก่อนผมรีวิวไป 419,000 บาทวันนี้ผมลดไปเลย 20,000 นะครับขายเท่ากันทุกคันเลยนะครับ ต้องบอกว่าถูกมากนะครับผมให้หาเลย <laughs> เพราะว่ามันถูกจริงๆราคา399สำหรับตัว G นะตัว G รุ่นท็อปนะใครที่หาอยู่นะครับ3คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มได้อย่างแน่นอนนะครับใครที่อยากได้งวดผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ถ้าฟรีดาวน์จัดเต็มอยู่ที่ประมาณ 7,300 บาทนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือว่าฟรีดาวน์นะฟรีดอกเบี้ยไม่ใช่ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์แน่นอนแล้วแหละ <laughs> ฟรีดอกเบี้ยนะครับ6เดือนแรกค่างวดจะอยู่ประมาณสัก 5,900 ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากได้เงื่อนไขพิเศษตรงไหนโทรมาหาผมได้เลยครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นช่วงนี้นะ อนุมัติภายใน1ชั่วโมงด้วยนะครับอนุมัติภายใน1ชั่วโมงและก็ทุกอาชีพด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าหลายคนถามผมเข้ามาว่าถ้าเป็นเกษตรกรเนี่ยอนุมัติเร็วไหมนะครับผมหรือค้าขายออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราเครดิตดีอยู่นะครับแต่บางทีต้องตรวจหน้างานนู่นนั่นนี่นะครับแต่ตอนนี้นะครับเป็นข่าวดีเลยนะครับอนุมัติภายใน1ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับผมลองโทรเข้ามาดูลอง ส่งเอกสารมาตรวจสอบให้เราพิจารณาช่วยนะครับว่าคุณมีคุณสมบัติ ตามที่แจ้งมาไหมนะครับผมถ้าเงื่อนไขได้หรือว่าราคาเงื่อนไขได้ราคาเครดิตของคุณไม่มีปัญหานะครับผมฟรีดาวน์ได้อย่างแน่นอนได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะครับช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของอย่างที่บอกไปแล้วอนุมัติเร็วนะครับผมโปรโมชั่นฟรีดอกเบี้ยให้แล้วก็ในเรื่องของส่งรถนะครับเซ็นเอกสารได้ทั่วไทยเลยนะครับส่งมอบรถได้ทั่วไทยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานก็ไปส่งที่101มานะครับแล้วก็ในเรื่องของช่วยเหลือ24ชั่วโมงนะครับเหมือนเราเดินทางไปคุณ24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่เปลี่ยนยางพ่วงแบตนะครับผม ลืมกุญแจเติมน้ำมันโอ้หลายอย่างครับสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเดินทางทุกวันนี้นะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์โทรนี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยนะครับใครที่สนใจทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสำหรับ3คันนี้คันสุดท้ายผมย้ำอีกที 399,000 บาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ